ขวดหัดดูดสีชา PPSU Farlin วัสดุเกรดพรีเมียมจากเยอรมนี มาพร้อมหลอด V Cut เอกสิทธิ์เฉพาะ ดูดลื่นไม่มีสะดุด เทคโนโลยีป้องกันการหกสองชั้น คว่ำไม่หกกันการไหลย้อนกลับ ป้องกันการสำลักได้อย่างดีเยี่ยม หลอดซิลิโคนนิ่มพิเศษ อ่อนโยนต่อเหงือกและฟันของลูกน้อย พร้อม Force Touch Air Valve ป้องกันโคลิก มีลูกตุ้มถ่วงน้ำหนัก 360 องศา ดูดได้ทั่วถึงทุกมุม จะนั่งดูดนอนดูด ดูดท่าไหนก็ไม่หวั่น สินค้าผ่านมาตรฐานมอกและ SGS ออกแบบภายใต้คำแนะนำของกุมารแพทย์ สนับสนุนพัฒนาและวิจัยโดย Farlin Hospital
ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ทรงขวดจับถนัดมือ ตกไม่แตก ป้องกันรอยขีดข่วน จุได้ 270 มิลลิลิตร ตัวด้ามจับสามารถถอดออกได้ ปรับใช้ได้ตามต้องการ ทนอุณหภูมิได้ถึง 180 องศา ทำความสะอาดง่าย
คุณภาพสูงไม่ลอกไม่ซีด ปลอดภัยไร้สารอันตราย มี 2 แบบ ฝาเปิดปิดและฝาสไลด์ ป้องกันฝุ่นละอองเชื้อโรคและแบคทีเรีย
มาตรฐานระดับสากล เสริมพัฒนาการดูดได้ทุกองศาเลือก Farlin แบรนด์ดังจากไต้หวัน
Farlin ปลอดภัยไร้สารทำลายพัฒนาการเด็ก